แหมดู ตามกันมาเป็นแถวเลยนะนี่น่ารักเชียว นี่ดูมันตามกันมา ดูมาผ่านรังชะโดดูสิ จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า นี่ตรงนี้ ชะโดกำลังสร้างรัง เฮ้ย เฮ้ยมีทักมีทัก ผ่านไปเร็วๆเลย เนี่ยเมื่อกี้ปลาชะโดอยู่ตรงนี้ มาเงี่ยหูฟังอะไร จะไปก็ไปสิแน่ ดู ฮะผ่านตรงนี้รังชะโด ชะโดจะจัดการอะไรหรือเปล่านี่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 เห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยนั่น นู่น เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหชะโดตัวนี้ดุเว้ย เฮ้ย นั่น โอ้ไปแล้ว